สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมมือถือนะครับมาใหม่นะครับ มีชื่อว่า Hyperspace Wars นั่นเอง ก็เป็นเกมมือถือนะครับ รวบรวมในส่วนของฮีโร่เกมต่างๆนะครับอนิเมะเกมต่างๆนะครับ มาต่อสู้กันในแบบอ่าต่อสู้ turn-based นะครับ เดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน นี่เข้ามาถึงนี่อย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ มาเริ่มครับ แท็บ continue โอเค อ่ะ อันนี้จะมีแถบค่า อ๋อ skip battle ครับ มา ภาพสวยนะ แอนิเมชันค่อนข้างดี เป็น สอง ดี นะครับ แต่ว่าแอนิเมชันสวยมาก เปิดมามันให้สู้เลยนะ แบบพอ login Gmail เข้ามามันให้สู้เลย นี่ Ultimate ครับ ถ้าไม่ตาย เดี๋ยวภาพสวยนะ ชนะครับ มันมาจากตัวละครเดียวกันปะ อ่ะโอเค next stage เฮ้ย เซนนิสึนี่มาจากดาบพิฆาตอสูรปะ ซูซูเกะนี่มาจากนารูโตะปะ ว่ามันรวบรวมตัวละครเลยเนี่ย จากหลากหลายอนิเมะดังนะครับ ให้เราได้เอามาเล่นกัน ผมว่าดีสนุกดีนะ ไม่จำเจดิ บางคนเป็นแฟนอนิเมะนารูโตะ บางคนเป็นแฟนอนิเมะดาบพิฆาตอสูร มีพวกดราก้อนบอลด้วยนะ มีเยอะมากเลย น่ะเป็น All Star นะครับ All Star ฮีโร่อนิเมะ เซนิสึ เลเวลสาม อ่ะโอเค ด่านที่สามครับ เดี๋ยวไปตามเกมก่อนเลยนะครับ เซนิสึเป็น ตัวละคร rank R นะครับ เท่ดี แรงเลยนะใช้ได้นะ อุ้ย อุ้ยแอนิเมชันอนิเมะอนิเมะแอนิเมะครับ เรียบร้อย โอ้ออสตาวิน มาอีกหนึ่งตัวใครไม่รู้เนี่ย อ่ะโอเค มาถึงระบบเกมก็ นี่ครับ อันนี้คือหน้าต่างฟีเจอร์เกมนะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แบ็คกลง background นี่ใช้ได้เลย นะครับผมมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ก็เริ่มกันที่สุ่มกาชาก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ไป gem summon นะครับ นี่ไปเลย เดี๋ยวดูตัวละครเราจะได้ตัวอะไร อ๋อ ได้เซนิสึมา ไม่รู้ว่ามัน fix หรือเปล่านะ มันล็อกตัวละครไหม อ่าได้เซนิสึมาอีกหนึ่งตัวครับ เสร็จแล้วปุ๊บนี่ก็มาที่ฟอร์มนะฮะ ไปที่ Quick Deploy Quick Deploy ก็คือจัดตัวละครแบบอัตโนมัตินะ แล้วก็ save เลย โอ้อยู่แถวหลังนะเนี่ย โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดู stage ถัดไปนะครับ มันให้เราลง stage นะครับ เดี๋ยวผมลง stage ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึงนะ เดี๋ยวเสียงมันเข้า โอเค อ่ะมา ไปที่ challenge ต่อเลย อิอิชิโกะนะฮะ คุโรซากิ จัดไปดีครับ เรามีเพื่อนแล้ว อุ้ย แม่งเรียก ซุป โอ้โหทีเดียวตาย แรงจริง ได้เหรียญด้วยนะฮะ ระบบ auto ยังไม่ปลดล็อกนะฮะ เดี๋ยวรอ auto ปลดล็อกก่อน เราก็เลือกโจมตีไปก่อนมาแล้วครับ บอสมาแล้ว นี่ เฮ้ย เป็น เอส อาร์ บวกเลยเหรอ โอ้โห เก่งเกิน อุ้ย ก็ตีหนึ่งในสามนั่นแหละเฮ้ย วู้ตายหาแล้ว โอ้โห เกือบตาย เฮ้ย มันเป็นตัวละครข้างเราเหรอ ตัวเนี้ย มาช่วยเรานะฮะ เป็นตัวแทงนะตัวนี้ อือหือ ultimate อู้แรงใช้ได้ครับ แรงใช้ได้เลย เอส อาร์ ก็โดนนะครับ โอ้ย combo คู่ด้วยครับ โคตรเจ๋ง ชนะแล้ว All Star เลเวลห้านะครับ ไปลุยกันต่อเนาะ อ่า chapter clear นะฮะ ไปที่ตัวละครตรงนี้ อ๋อ ได้ชิ้นส่วนตัวนี้มาเลยนะ ไอตัวหุ่นยนต์เนี่ย นี่ครับ พอเราได้ชิ้นส่วนครบแล้วก็ merge ซะ อุ้ย ไอตัวนี้มันมาจากอนิเมะอะไรวะ นี่ครับ มันจะอยู่แถวหน้าครับ นี่มันเป็นตัวแท้งตัวเนี้ย แล้วครับเราได้มาสามตัวแล้ว ไปที่ฮีโร่นะฮะ ต่อมาเขาก็จะสอนเรื่องการอัปเกรดตัวละครนะฮะ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ไปที่อัปเกรดนะครับ อ่ะ เริ่มกันที่อัพ rank ก่อนเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเขียวนะฮะ นี่อัพ rank นะฮะ แล้วก็วิธีการหานะครับ ก็คือให้เราไปเล่นต่อ chapter ถัดไปประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นด่านที่เราผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็จะกวาดล้างได้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ยาบะนะฮะ โอ้โห นี่ผมเองผมก็ไม่ได้รู้จักอนิเมะของญี่ปุ่นครบนะเนี่ย อ่ะ ระบบ auto ปลดล็อกแล้วนะฮะ ปล่อยเล่นเองเลยครับ สบาย เฮ้ย แต่ภาพสวยว่ะ ผมว่าเล่นได้เพลินๆเลยอะเลือดพันสี่เองนะครับ ฝั่งตรงข้ามอะเลือดโคตรน้อย ผ่านโคตรง่ายครับ อ่ะ ปลดล็อกนะครับ ไปที่ challenge ครับ อ่า ก็จะมีปลดล็อกระบบ Combo Academy นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันให้ทำอะไรบ้าง Combo Academy หนึ่ง สอง สาม อ๋อ เขาจะสอนเรา combo เมื่อกี้ผมเห็นแล้วล่ะที่มันให้เรากดนะครับ ตามเลขที่มันจะมีเลข สี่ สาม สอง หมุนนะครับ แล้วถ้าเกิดเรากดโดนนั้นจะมี combo ขึ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน เขาจะสอนเรา combo มา นี่ไง จะมีจริงๆด้วย หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ผมเข้าใจละ หนึ่ง สอง สาม ต้องตามจังหวะปะอ่ะ ก็อันดับแรกเลยให้เราเลือกที่ตัวละครก่อน แล้วกดไปที่สีแดง หนึ่ง รอกดให้โดนสีแดงนะ สอง ก็ต้องเลือกตัวละครก่อน หนึ่ง อ๋อ มันต้องกดให้ทันนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ ทำตามรูปนะ หนึ่ง โอ้โห นี่ อ่ะ อีกทีหนึ่ง หนึ่ง อ๋อ มันต้องกดตามรูปนะครับ หนึ่ง สอง สาม ต้องกดไอ้หัวขาวก่อนหนึ่ง สองนี่ไงขึ้นละโอเคอ่ะตามนี้นะครับ กดตามรูปเลยต้องกดให้ทันด้วยนะ ว่าแต่เมื่อกี้มันแรงขึ้นจริงนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ เมื่อเราผ่านเสร็จปุ๊บเราก็มาเคลม item ได้นะครับ มันก็จะมีของรางวัลมันเป็นเหมือนการฝึกอ่ะ อ้าวได้เศษซาสึเกะมานะ อ่ะไปสุ่มกาชากันต่อนะครับเฮ้ยเป็นกาชาสิบครั้งเหรอ เฮ้ยจริงๆดิก็นะ โอ้ย แจกตัวละครฟรีครับ สิบครั้งเลยเหรอ reroll ได้ปะเนี่ย ดูดิ ตัวเกมให้กดกาชาเฮ้ยได้ยูสุเกะครับ เอ้ยมาจากการ์ตูนไอ้คนเก่งฟ้าประทานครับโอ้โหได้ เอส อาร์ เลยเหรอ เอาดีดิ ก็คือตอนเราสุ่มสิบครั้งครับมันจะการันตีตัวละครให้เราด้วยนะครับ ดูดิ โอ้โคตรเจ๋งเลยครับได้ โอ้โห อ่าไปที่ฟอร์มเลยครับ มาแล้วสเก็ตด้านหลังนะครับ สาย damage เหมือนกัน ไปที่ stage สองนะฮะไป เฮ้ยพิโคโร่ดราก้อนบอล มาแล้วครับ ที่ผมว่าเรามีดราก้อนบอลด้วยครับโอ้โหนี่เจอสามประมาณสี่การ์ตูนแล้วนะฮะ อือหือไปครับ โอ้โห อัตโนมัติด้วย โอ้โหจริงๆพิโกโร่ฮะโคตรเจ๋งครับ อ่าไปมีระบบฮีโร่เกรดนะครับต่อมานะครับก็จะมี dungeon นะครับ Independent นะครับ ก็เป็นเหมือน Dispatch อ่ะ ก็ส่งไปนะครับเราจะส่งตัวละครอะไรไป ตามนั้นนะครับแค่นี้เอง เอาไปประจนภัยล่าของรางวัลนะครับ ไอ้ระบบเกมดีมากนะครับ Auto Destroy ไปครับ ไปที่ Challenge ครับไปเลยลุย มาแล้วเฮ้ยด้านขวาครับ อือหือแต่ดราก้อนบอลนะตัวนี้นี่ครับจูเกะครับอือหือเรียบร้อย เจ๋งมากนะครับ ตรงกับช่องเราพอดีช่องเราก็ทำเกม แนวนี้ไม่อยู่แล้วด้วยนะฮะ อ่ะต่อมาก็เปิดที่กล่องนะฮะนี่จะมีของให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ฟีเจอร์เกมกันหน่อยหนึ่งนะครับฟีเจอร์เกมก็ประมาณนี้บทมาเล่นมาช่วงหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนตรงนี้จะมีซองจดหมายเนาะเราก็รับของรางวัลไปนะครับได้เพชรหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตรงรูปตัวละครเนี่ยนะครับอ่ะก็จะมี ปรับนู่นนี่นั่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู redeem code กันนะครับ นี่ก็ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยว กดตามกันเลยนะครับ เนี่ยตามนี้นะใครไม่ทันก็กดหยุดดูได้ก่อนนะครับ โอ้โห แจกเบจิต้าครับ บ้าบอ แล้วก็แจกตัว เอส อาร์ ตัวหนึ่งอ่ะ แล้วก็ได้ทอง ได้ gem ได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ Break Stone ได้ Gold Summon Coin ห้าอัน โอ้โห แจกเยอะว่ะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยนภาษาได้ไหม ขอดูหน่อยนะ เมื่อกี้ผมเห็นเข้าเกมมันเป็นภาษาไทยไม่ใช่เหรอวะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เหมือนผมจะเห็นภาษาไทยนะ อ่ะ ด้านบนนี้ครับก็จะมีกิจกรรม แปด วันเนาะ มีแจกตัวละครด้วยนะฮะ เฮ้ย โคตรเจ๋งอ่ะ นี่ครับ ชาน่านะ เอส อาร์ อันนี้มาจากดราก้อนบอลนะ ตัวเนี้ย หุ่นยนต์หมายเลขสิบแปด แล้วก็จะมีแจกพวกเศษชิ้นส่วนนะครับ ตัวละครเนาะ ชาน่าชาร์ดเอาไว้ตีบวกเนาะ พวกเพชรพวกอะไร แล้วก็จะมีนี่ครับ นี่ เขาเรียกรางวัลฟรีที่เราสุ่มร้อยครั้ง รับของก่อน อ่ะ ไป ต่อมาครับ ตรงนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คล้ายๆเหมือน activity อะครับ เวลาเราทำ quest ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีของรางวัลให้เรานะ ทุกๆครั้งที่เราทำ quest ทำอย่างเงี้ย ผ่านดงผ่านด่านต่างๆเนาะ ดูดิ เรารับไปเลยครับ มันก็จะมีให้เราทำอยู่ ห้า วันแรกเนาะ ก็ทำ activity point ก็ได้ของรางวัลไป ก็ได้ชิ้นส่วนตัวละครสเกะมานะครับผม ก็เอาสามารถเอาไปอัพเป็น เอส อาร์ บวกได้ อันนี้เป็น Adventure Pass นะครับ ก็ทำภารกิจเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม level Adventure Pass แล้วก็รับของรางวัลไป แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นในส่วนของกิจกรรมเนาะ กิจกรรมนี้ครับ รับไปเลยนะ เมื่อกี้เราสุ่มกาชาไปนะครับ รับไปเลย โอ้ยแจกดีเหมือนกันนะ ชอบอ่ะ อันนี้รับของรางวัลดีก่อน รางวัลล็อกอินฟรีนะครับ อันนี้ get stamina นะครับ อ่า อันนี้รับ stamina ฟรีตรงนี้นะ ก็สามเวลาเนาะ ใช้เพชร ก็จะมี แปดโมงเที่ยง แล้วก็ สิบแปดนาฬิกานะครับ อ่ะ ไปที่กล่องของขวัญนะครับ กล่องของขวัญก็จะมีรางวัลฟรีอยู่นะครับ รับไปเลย Daily Weekly Monthly ว่าไป รับไป ข้างล่างก็จะมีการเติบโตของตัวละครของเรานะฮะ รับเจมไว้ก่อน แจกเยอะอยู่นะ ช่วงแรก หนึ่งโค้ดอะได้ตัวละครแล้วก็ อ่ะ ต่อมาข้างล่างเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดฮีโร่ที่ผมบอกไป อย่างเมื่อกี้ผมได้เบจิต้ามานะครับ เราก็อัปเกรดไป นี่ครับ มันก็จะมีการอัพขั้นเนาะ โอ้ย อัพไปดีครับ รออะไรอ่ะ อืม ถ้ามันไม่พอก็เนี่ย ที่ผมบอกว่ากัดกวาดล้างได้ปะ ได้เลเวลด้วย แล้วก็ได้ของด้วย เห็นปะ อัพขั้นไป เนี่ย ยูสุกง ยูสุเกะ อัพได้หมดนะครับ อ่ะ back กลับก่อน อันนี้มีของของของเดี๋ยวก่อนนะ นี่จะเป็นของด้วยนะ อ่ะโอเค back ก่อน ไปดูหัวข้ออื่นนะฮะ ก็จะมี Extra นะฮะ Extra ตรงนี้ อ๋อ เมื่อกี้เราได้พอเราได้ตัวละครมาเราก็มารับเพชรตรงนี้ได้อีกนะฮะโอ้ยมันเป็นรางวัล Achievement ปลดล็อกนะฮะ เหมือนเกมพวก Turn Based นะครับ ทั่วๆไป เดี๋ยวผมพามาทัวร์รายละเอียด นี่ครับ ตัวละครพิเศษ มันจะแบ่งตาม rank หมวดหมู่ของมันไปนะครับ ใครที่เคยเล่นเกมแนวๆนี้มาเนี่ยจะรู้หัวข้อคำสั่งมันอย่างดี ต่อให้มันเป็นภาษาอังกฤษก็เถอะนะครับ อ่ะไปด้วยกันเนาะ อันนี้จะเป็นกาชานะครับ ตอนนี้ผมมีสิบเหรียญนะ เฮ้ยผมสุ่มได้อีกสามสิบครั้งว่ะ เนี่ยมี Gold Summon ด้วยครับ เมื่อกี้เราสุ่มสิบครั้งแล้วเศษชิ้นส่วนมา อ่ะเดี๋ยวผมรับของให้เสร็จก่อนดินะครับ เดี๋ยวค่อยมาสุ่มกันปิดท้ายนะ อันนี้ส่วนของกระเป๋าผมเนาะ อ๋อ นี้ก็เลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็น item อะไร อ่ะ ข้ามไป อันนี้จะเป็น quest นะครับ ที่เราจะต้องทำ นี่ คิดอะไรไม่ออกมาดู quest ได้เลยนะครับ มันจะมีบอกอยู่แล้ว แล้วก็จะมีด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น Ariel ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำภารกิจ โอ้โห ชุนหลีด้วยครับ มี Street Fighter ด้วย โอ้โห ละครเยอะจริงว่ะ อ่า ต่อไปเป็น B Store นะฮะ จะเป็นร้านขายนะครับ เราก็ไม่ต้องเอา นี่เคมออนไลน์นะครับ รับรางวัลออนไลน์ไปเลย เมื่อกี้เรา on มาหลายสิบนาทีแล้วครับ รับรางวัลไปได้ นี่ครับ รับ quest ไป เนี่ย ของ รับไปเลย รับ เห็นไหมฮะ สุดยอดนะครับผม อ่า แล้วก็มีการ add เพื่อน add friend ได้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีระบบ Arena ครับ ก็มี พี วี พี นะครับ ปลดล็อกตอนไหน เลเวล สี่สิบห้า นะ แล้วก็จะมี Challenge ที่ผมบอกเมื่อกี้ จะมี Daily Challenge กับ Combo Academy ที่เขาจะสอนเราในการกด Combo เนาะมีระบบ Guild Expedition Clone War นะครับ แล้วก็มีการเข้าด่านผจญภัยนะครับเป็น stage ไปนะฮะ อ่ะ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เราติดอยู่ตรงไหน กาชาใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกาชากันเนาะ กาชาเนี่ยผมมีกาชาโกอยู่นะครับ กาชาโกเนี่ยสิบเหรียญจัดมา ฟรีก่อนหนึ่งครั้ง ได้เพชรมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาชากาชาโกนี่ว่ะ อ๋อ กาชาโกมันกดทีละห้าใช่ป่ะ จัดไปเลยครับ รออะไร ได้วีวิชาร์ดมา อ่ะ โอเค ต่อมานี่เรามาดู gem summon ดีกว่า gem summon สามสิบครั้ง จัดไปดีครับผม มาเลย เฮ้ย ได้พิโคโรมาหนึ่งตัว ได้พิโคโรแล้วก็ได้ชิ้นส่วนมานะครับ จัดไปอีกทีนึงมา หาตัวละครเล่นฮะ เฮ้ย บักกี้ครับ จากวันพีซโอ้โห รวมเหล่าอนิเมะเอ้ย ได้โคโรมานะครับ โคโรมากับตันโคโรนะฮะ จากวันพีซอีกเช่นกันเป็นสายแท้ง มันจะมีสายบอกนะครับว่าตัวละครเราถนัดสายไหน มาอีกสักหนึ่งรอบนะฮะ เฮ้ย โทรัส อันนี้มาจากการ์ตูนแล้ววะ คุ้นๆ ที่มันเซนไซย่าปะไม่แน่ใจนะ เนี่ย โอ้โห สุดๆนะฮะ โอ้โห ดูครับ แม่งโคตรเจ๋งครับ สุดยอดรวมเหล่าตัวละครจริงๆนะ รวมคนดังไอ้ตัวดังอนิเมะมาหมดเลยนะครับผม อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ลองเล่นดูผมบอกเกมนี้สนุกมากนะครับ ไม่จำเจด้วยครับ แล้วก็มีตัวละครโคตรเยอะนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆผมคลิปหน้านะครับผม See you again.